และเจ๊แมวเนี่ย ก็ไม่ยอมปล่อยอาหนูสักที
เมื่อวานนี้นะคะทางด้านเจ๊แมวก็บุกไปที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะไปยื่นหนังสือถึงนายกแพทองธารนะคะให้ถอดถอนคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยออกจากตำแหน่งค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปเจ๊แมวกันค่ะ
ซูมมาใกล้ๆหน่อยดิซูมมาใกล้
อันนี้เป็นเอกสารกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
ไม่เป็นไรเนี่ยครับ
ในการแต่งตั้ง บุคคลให้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ดิฉันเห็นว่าคุณอนุทินชาญวีรกุลไม่มีความเหมาะสม แล้วไม่มีความชอบธรรมที่จะดำรงตำแหน่งใด ๆ ก็ตามในรัฐบาลชุดนี้ รวมถึงวันนี้ดิฉันได้ไปยื่นปปช.เพื่อถอดถอนในเรื่องความผิดอันมากมายของคุณอนุทินชาญวีรกุล แล้ววันนี้ก็ได้ นำเอกสารมามอบให้ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ โดยมีท่าน รองเลขาธิการนายกได้รับเรื่องไว้แล้วค่ะ
ครับก็ยินดีนะครับทุกเรื่องที่มาที่ทำเนียบก็จะเรียนท่านนายกโดยตรง
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ค่ำหน่อยปกติเขาจะรับอยู่ฝั่ง0111แต่วันนี้มาค่ำหน่อย
ค่ะ ค่ะ
เรายินดีรับ
บังเอิญมาจากปปช.ค่ะก็เลยช้าหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ
ทุกคนนะครับ ต้องขอบพระคุณครับ
ตามภาพเป็นผลพวงมาจากวันก่อนที่ไปว่าเจ๊แมวคนกักขระ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เจ๊แมวก็ไปฟ้องศาล30 ล้านแล้วก็เจ๊แมวก็หลั่งน้ำตาด้วยจำได้ไหมแล้วก็ไปยื่นสอบจริยธรรมนะครับล่าสุดมายื่นหนังสือตรงถึงนายกแพทองธารให้ขอปลดคุณอนุทินแล้วก็เขาบอกว่าเขาแนบหลักฐานหลายประเด็นเลยนะที่ดินเขากระโดงฮั้วสวแล้วก็จัดซื้อยาฟาวิฟิลาเวียตอนสมัยคุณอนุทินเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขโควิด
จำได้ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะทางด้านเจ๊แมวก็เมื่อวานนี้นะคะอย่างที่บอกว่าไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีค่ะโดยมีทางด้านนายสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับเรื่องแทนซึ่งเจ๊แมวก็ให้เหตุผลนะคะว่าคุณอนุทินไม่มีความเหมาะสมและชอบธรรมในการอยู่ในตำแหน่งแล้วก็มีการแนบเอกสารคำร้องที่เคยยื่นต่อปปช.ซึ่งเรียกร้องให้ปลดคุณอนุทินจากตำแหน่งทางการเมืองด้วยค่ะ
ก็
โดยก็ต้องติดตามกันต่อนะคะเพราะว่าเจ๊แมวเนี่ยเขาทิ้งท้ายเอาไว้ว่ารัฐบาลต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็จำเป็นที่จะต้องปลดคนที่มีชนักติดหลังเพื่อไม่ให้เกิดภาพลักษณ์ลบๆกับคณะรัฐมนตรีชุดปัจจุบันค่ะ
ไม่ต้องปลดแล้วมั้ง เมื่อวานหมอมีก็โทรไปฟ้องพ่อนายกแล้ว
ค่ะ
สรุปยังต้องปลดอยู่ไหม สตางค์ อาหนู
จริงๆอาจจะไม่ไหมคะหรือยังไงเดี๋ยวต้องติดตามดูศุกร์นี้เพราะเขาบอกว่าการปรับครม.อิง2น่าจะแล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้ค่ะ
ก็เท่ากับว่าเจ๊แมวแกก็ไม่เลิกเหมือนกันนะ
ค่ะ
แกก็เดินสายอย่างต่อเนื่องเลยนะครับขณะที่คุณคนนั้นน่ะชื่ออะไรนะที่ไม่ได้ประกันตัว จำได้ไหม
จำได้ค่ะ <laughs>
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรนะคะคุณ อ่ะมันติดอยู่ที่ปากอ่ะ
พี่จำไม่ได้งั้นผ่านไปก่อนนะครับอันนี้ก็
<laughs> ค่ะ
เป็นในส่วนของเจ๊แมว